สวัสดีค่ะสาวๆหนึ่งในแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์หลายคนคงนึกถึง Gucci เป็นเบอร์ต้นๆ เพราะไม่ใช่แค่เป็นแบรนด์เก่าแก่เท่านั้น คอนเซปต์ของดีไซเนอร์และเจ้าของอย่าง Guccio Gucci ยังเน้นที่เอกลักษณ์และคุณภาพระดับพรีเมียม แต่ด้วยราคามหาโหด เลยทำให้เราสงสัยกันว่าทำไมถึงได้แพงขนาดนี้ ว่าแล้วก็รีบไปสืบหากันเถอะ เผลอๆอาจจะทำให้คุณหลงรักแบรนด์นี้อีกคนก็ได้นะ เป็นที่นิยมของชนชั้นสูงและเซเลบ แน่นอนว่าของดีคุณภาพคับฟ้าแบบนี้ เลยทำให้ Gucci เป็นหนึ่งในแบรนด์แฟชั่นยอดนิยมในหมู่เศรษฐี ดารา และเซเลบ ไม่เว้นแม้แต่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร ก็ทรงเคยสวมฉลองพระบาทไม่มีส้นของ Gucci อยู่บ่อยครั้ง โดยเป็นรุ่นหนังสีดำประดับอะไหล่ทองที่ดูเรียบหรู และเป็นทางการตามกฎของราชวงศ์ ทั้งยังปรากฏภาพของเจ้าหญิงเบียทริสทรงถือกระเป๋ายี่ห้อนี้ออกงานด้วย ว้าว เลิศได้อีก นอกจากนี้คนดังหลายๆ คนได้กลายเป็นภาพจำของคอลเลกชัน จนทำให้สินค้าตัวนั้นกลายเป็น rare item และอัพราคาขึ้นไปกว่าเท่าตัว เช่น กระเป๋าสะพายชื่อดังรุ่นแจ็คกี้โอ ที่แจ็คกลีนเคนเนดี สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐซื้อมาประดับบารมี เท่านั้นแหละ เลยทำให้คอลเลกชันนี้ถูกเรียกว่าแจ็คกี้โอไปโดยปริยาย สินค้าราคาแพงที่สุดที่เคยจำหน่าย ถึงสาวๆอย่างเราจะเดาออกว่าสินค้าแต่ละอย่างของ Gucci ราคาไม่ธรรมดา แต่รู้หรือเปล่าว่าแบรนด์นี้ก็มีตัวท็อปกว่าด้วยนะจ๊ะ อย่างแรกเลยก็คือ เข็มขัด Gucci สจวตฮูที่โดดเด่นด้วยหัวเข็มขัดรูปตัว G 2ตัวไขว้กัน เมื่อรวมเข้ากับการออกแบบที่โดดเด่นของสจวตฮูแล้ว ราคาเลยพุ่งทะยานไปถึงเส้นละ 7.5 ล้านบาท ถามว่าแพงตรงไหน ก็ตรงที่มีเพชรนี่แหละค่ะคุณ เพราะเขามีการฝังเพชร 30 กะรัตลงในหัวเข็มขัดด้วยมือ ประกอบกับมาเจอวัสดุและการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ ราคาเลยแรงยิ่งกว่าแดดหน้าร้อนบ้านเราเป็นร้อยเท่าเลยละค่ะ นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าโทที่ทำจากหนังจระเข้สีน้ำตาลขนาดย่อมๆ มีสายคล้องกระเป๋าเป็นหนัง พร้อมหูหิ้วผลิตจากไม้ไผ่แท้ ที่ขัดและเคลือบจนเรียบกริบ เลยทำให้ใบนี้มีค่าตัวแรงแซงทางด่วนไปเลยถึง 960,000 บาท หรือเกือบๆล้านบาทเลยล่ะ ถึงค่าตัวจะชวนอึ้งไปสักนิด แต่ถ้าเงินเหลือใช้จนไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนแล้วก็ กระเป๋าสุดคลาสสิกใบนี้แหละ ที่จะสะท้อนรสนิยมของคุณได้เป็นอย่างดี ทำลายสินค้าที่จำหน่ายไม่หมดและไม่ลดราคา อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สินค้าของยี่ห้อนี้ราคาแรงดีไม่มีวันตก เพราะเขาสร้างจุดแข็งด้วยการทำลายผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายไม่หมด และไม่เคยนำมาลดราคาเหมือนหลายแบรนด์เลยสักครั้งเดียว นั่นก็เพื่อเป็นการคงมูลค่าและราคาที่สูงไว้ได้ อีกทั้งยังเป็นเชิงจิตวิทยา ให้ผู้ที่บริโภคเข้าใจว่าสินค้าตัวนั้นขาดตลาด แทนที่จะมาโละขายในราคาถูกลง ซึ่งอาจทำให้เสียราคาโดยใช่เหตุ วิธีการทำลายสินค้าทิ้ง นอกจากจะเป็นการรักษาภาพลักษณ์ไว้ได้แล้ว ยังเป็นการป้องกันทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ให้คนนำสินค้าไปจำหน่ายต่อที่อื่น อีกทั้งการจัดเก็บจำเป็นต้องใช้ต้นทุนที่สูงกว่า ดังนั้นวิธีแรกจึงเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุด เรียกได้ว่าการตัดสินใจที่เฉียบขาดนี้เองทำให้ฐานะของแบรนด์ไม่มีวันสั่นคลอน และเป็นที่เชื่อมั่นของลูกค้ามายาวนานค่ะ ลงทุนไปกับการโฆษณา ถึงจะเป็นแบรนด์ไฮเอนด์สิ่งสำคัญที่ทำให้ยอดขายปังปัวๆเลยก็คือการโฆษณา ซึ่ง Gucci เองก็ลงทุนตรงส่วนนี้ไปหนักพอสมควร ทั้งจ้างนายแบบนางแบบ ภาพถ่ายคุณภาพสูง การตลาดบนโซเชียลมีเดีย โดยร่วมมือกับศิลปินดังบนโลกอินเทอร์เน็ต การเชิญศิลปินมาร่วมออกแบบลวดลาย ทำมีมโฆษณา โดยการจ้างศิลปินบนโลกออนไลน์ ซึ่งการโฆษณาที่สร้างสรรค์เหล่านี้ทำให้เป็นที่สนใจอย่างมาก และกลายเป็นเว็บไซต์แบรนด์หรูที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดเป็นอันดับ 4 ในปี 2019 และมีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมกว่า 34 ล้านคน ในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน แม้ว่าทาง Gucci และบริษัทแม่จะไม่เปิดเผยงบการตลาดและโฆษณา แต่แน่นอนว่าปีหนึ่งต้องใช้งบไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้านบาท หากคำนวณจากงบการตลาดและโฆษณามหาศาลแล้ว ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นถึงได้แพงหูฉี่ขนาดนี้ คัดสรรแต่วัสดุที่ดีเยี่ยม สาเหตุหนึ่งที่ทำให้สินค้าของ Gucci มีราคาสูง ไม่ใช่แค่มีชื่อเสียงนานเป็นร้อยปีอย่างเดียว แต่มีการคัดสรรวัสดุที่ดีมีคุณภาพเลิศ ไปจนถึงควบคุมคุณภาพของสินค้าอย่างเข้มงวด เพื่อให้เหมาะสมกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ ตัวอย่างเช่น วัสดุที่ใช้ในการผลิตกระเป๋า เราคงรู้ดีว่ายี่ห้อนี้จะมีทั้งหนังปกติ หนังกลับ และผ้าใบ โดยแต่ละแบบบอกเลยว่าคุณภาพจัดเต็ม ขนาดผ้าใบ GG Monogram อันเป็นเอกลักษณ์ยังต้องเป็นของดี มีความทนทาน และใช้วัสดุที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด นอกจากนี้ Gucci ยังเป็นแบรนด์สัญชาติอิตาลี ที่ขึ้นชื่อในเรื่องคุณภาพของเครื่องหนัง จึงให้ความสำคัญกับหนังที่นำมาใช้มากๆ โดยทางเคอริงบริษัทแม่ของ Gucci ได้ร่วมมือกับบริษัทการค้าระหว่างประเทศ เพื่อจัดการการค้าจระเข้แม่น้ำไนล์จากมาดากัสการ์ที่มีขนาดใหญ่และคุณภาพเยี่ยมสุด รวมไปถึงลงทุนซื้อโรงฟอกหนังในนอร์มังดี ประเทศฝรั่งเศส ที่มีความเชี่ยวชาญในการแปรรูปเลยนะ ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้เวอร์วังอะไร แต่ก็เพื่อให้ได้วัสดุที่มีคุณภาพดีที่สุด ส่งตรงถึงมือลูกค้านั่นเองค่ะ ดีไซเนอร์และผู้อำนวยการระดับหัวกะทิ นอกเหนือไปจากคุณภาพ ดีไซน์และรูปแบบสินค้าก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ราคาสูง ซึ่งนั่นก็มาจากฝีมือของดีไซเนอร์และผู้อำนวยการระดับหัวกะทิของแบรนด์ หนึ่งในนั้นก็คืออเล็กซานโดร มิเคล ที่เป็นหัวหอกสำคัญมาตั้งแต่ปี 2015 ทำให้ยี่ห้อนี้กลายเป็นสินค้าแฟชั่นสุดหรูหรา โดยได้รับการสนับสนุนจากมาโค บิสซรี ประธานและผู้บริหารระดับสูงของแบรนด์เป็นอย่างดี จนผลิตภัณฑ์มีความโดดเด่นหลากหลายและไม่เหมือนใคร ถึงขนาดยอดขายในเดือนมีนาคมปี 2017 ขยับเพิ่มขึ้นในไตรมาสแรกถึง 51% เป็นการการันตีได้ว่าผลงานของเขาไม่ธรรมดาเลยล่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการได้คนมีฝีมือ และหัวคิดแจ่มว้าวระดับดาวล้านดวงแบบนี้ แต่ละคอลเลกชันที่ปล่อยออกมา จึงต้องบวกค่าฝีมือและความสามารถเข้าไปด้วย โดยเฉพาะตัวไหนที่เป็น Limited Edition มูลค่าก็จะพุ่งทะยานบานตะไทเข้าไปใหญ่ เพราะมีจำนวนจำกัด แถมยังไม่ผลิตซ้ำให้เสียชื่อและราคาตกด้วยค่ะ มีกระบวนการผลิตที่พิถีพิถัน ผลิตภัณฑ์ของ Gucci สามารถการันตีได้เลยว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอน เพราะมีหลายชิ้นเป็นงานแฮนด์เมดจากช่างฝีมือที่มีประสบการณ์หลายสิบปี โดยแต่ละคนต้องผ่านการฝึกหลายปีในการตัดหนังชนิดต่างๆ เพื่อให้ผลงานที่ออกมาสวยและไร้ที่ติ อย่างเช่นรองเท้าไม่มีส้นที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ละคู่จะถูกเย็บด้วยมือ ดามให้ได้รูปทรงสวยงาม แล้วปรับแต่งจนได้รองเท้าที่สมบูรณ์แบบ จากนั้นจึงย้อมสีแล้วอบให้แห้ง จนได้ออกมาเป็นรองเท้าสำหรับสวมใส่อย่างที่เราเห็น ในขณะที่ตัวกระเป๋าหลายรุ่นนั้น ก็ใช้ฝีมือเอามากๆ อย่างรุ่นสายคล้องไม้ไผ่เองก็ทำด้วยมือจ้า โดยต้องเลือกวัสดุที่มีตำหนิน้อยที่สุด แล้วนำมาดัดด้วยไฟ ให้ได้ความโค้งที่เหมาะสม จากนั้นจึงเคลือบเงาด้วยแลกเกอร์ที่ได้จากแมลง เพื่อให้ได้ผิวมันวาว แล้วนำไปลนไฟอีกครั้ง ก็จะได้สายคล้องไม้ไผ่สีน้ำตาลทองสวยๆ ให้สาวๆได้แชร์ภาพชิคๆลงโซเชียลกัน นี่เลยทำให้สายคล้องแต่ละชิ้นมีรูปแบบไม่ซ้ำกัน โดยทั้งหมดนี้ถูกผลิตที่อิตาลี เพื่อให้แน่ใจในเรื่องคุณภาพ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะทำให้สินค้าของ Gucci ราคาแพงและเป็นที่นิยมค่ะ เป็นแบรนด์หรูที่ได้รับความนิยม อย่างที่หลายคนรู้ว่า Gucci เป็นหนึ่งในแบรนด์ชั้นนำของโลกแฟชั่น โดยขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งในปี 2020 และมียอดขายแซงหน้าหลุยส์วิตตอง ซึ่งเป็นอันดับต้นๆของโลกไปได้อย่างสวยงาม จากการวิเคราะห์และสำรวจพฤติกรรมการซื้อสินค้าออนไลน์ของผู้ซื้อ ที่ค้นหาสินค้าแฟชั่นจากนักออกแบบ และร้านค้าออนไลน์กว่า 12,000 ยี่ห้อ พบว่าลูกค้ากว่า 6 ล้านคน ค้นหากระเป๋า เข็มขัด และรองเท้าของ Gucci นอกจากนี้ระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปี 2018 สินค้าของทางแบรนด์ยังติดอันดับ1ใน 10 รายการสินค้าที่มียอดสั่งซื้อมากถึง 2 เท่าด้วย ส่วนหนึ่งในความสำเร็จนั้นก็มาจากฝีมือของอเลสซานโดร มิเคล ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ ที่เน้นไปกับความต้องการของคนรุ่นใหม่ ทั้งสีสันอันสดใส ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ และต้องดูดีเสมอ เมื่ออัปโหลดลง Instagram รวมไปถึงฐานลูกค้าระดับเบอร์ต้นๆกระเป๋าหนัก ที่ชื่นชอบและหลงใหลในแบรนด์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เวลาออกคอลเลคชันใหม่ๆ ก็มักจะใส่ไปประดับบารมีอยู่เสมอ จึงเป็นเครื่องการันตีได้ว่า ยังไงกระแสและความนิยมของ Gucci ก็พุ่งได้เป็นอย่างดี กำไรและส่วนแบ่งในตลาด กล่าวได้ว่า Gucci นั้นเป็นหนึ่งในแบรนด์ไฮเอนด์ตัวท็อป และเป็นที่ต้องการของลูกค้าที่มีรายได้สูงทั่วโลก ซึ่งสินค้าที่ได้รับความนิยมที่สุด ก็ไม่พ้นผลิตภัณฑ์จากหนังต่างๆ รองลงมา คือรองเท้า และเสื้อผ้าสำเร็จรูป จึงเป็นธรรมดาที่จะมีส่วนแบ่งกำไรมากมาย โดยในปี 2019 ถูกจัดเป็นแบรนด์หรูที่มีมูลค่ามากที่สุดอันดับ 4 ของโลก ด้วยมูลค่าประมาณ 817.14 ล้านบาท รวมไปถึงมีร้านค้าปลีกมากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่น ไม่เพียงเท่านั้น ยังกวาดรายได้จากตลาดในแถบเอเชียแปซิฟิกไปมากถึง 38% รองลงมาเป็นยุโรปตะวันตก อเมริกาเหนือ ญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆ นอกจากนี้ยอดขายในช่วงปี 2009 ยังขยับจาก 5.2 ล้านล้านบาท เป็น 10 ล้านล้านบาทในปี 2019 ด้วย และแม้ว่าจะประสบวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2020 แต่ Gucci ก็ยังคงติด top five แบรนด์แฟชั่นสุดฮอตกันอยู่ดี แน่นอนว่าเป็นเพราะคุณภาพดีระดับดาวล้านดวงแบบนี้ สมแล้วล่ะ ที่เป็นแบรนด์ยืนหนึ่งในใจใครหลายคน ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ